This wasn't supposed to be how it happened.
We're still sinking. If you're the man I think you are, you know what you have to do. Take my gun. Now, Recker, shoot out the window. Negative, don't do it. Shoot out the window or you all die.
Life's a game, but it's not fair. I break the rules, so I don't care. So I keep doing my own thing. Victory's within the mile. Almost there, don't give up now. Only thing that's on my mind is who gonna run this town tonight. We gon' run this town.
ครับ ผมก้องนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการระเบิดรถถัง หรือ ยานเกราะต่างๆนะครับ ที่เราต้องการระเบิด เราก็ง่ายๆเลยเลือก Recon นะฮะ แล้วก็ วาง C4 ไว้บนรถ แล้วเราก็ขี่ไปใกล้ๆมัน
สามเมตรแล้วยังสามเมตรแล้วนะ
หรือไม่ก็ ให้เพื่อนขี่ให้ แล้วเราก็คอยกด <laughs> แบบนี้ฮะ เดี๋ยวคอยดูครับ อ่าแล้วไอ้คันนี้แหละเราจะระเบิดมัน อ่าเพื่อนผมขี่ไปแล้วครับ
แต่ว่า
เออเพื่อนบอกเอาเลยบึ้ม
เอาเลย
เรียบร้อย
บึ้ม
<laughs> เสร็จเรา ก็ง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าไปคนเดียวก็ได้เหมือนกัน เราก็ลงก่อนที่รถจะถึง มันอะไรเงี้ย หรือไม่เราจะไล่ชีวิตกับมันก็ได้
Ciao.